กับสวัสดีครับ วันนี้ผมนำ พระผง รูปใบโพธิ์ของหลวงพ่อลีวัดอโศ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับเป็นเนื้อผง เนื้อผงดิน ดินดินครับผมดินเผา มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ผมจะให้ ท่านผู้ชมได้รับชม หลวงพ่อลีความสวยสดงดงามครับผมนี่ครับผม ความสวยสดงดงามของหลวงพ่อลีวัดอโศกครับผม นี่ครับด้านข้างครับผม นี่ครับด้านข้างครับเป็นอย่างนี้ครับผม หลวงพ่อลีวัดอโศกครับผมนี่ครับผม นี่ครับเป็นรูปใบโพธิ์นะครับผม ความสวยสดงดงาม เป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับผม นี่ดูด้านข้างครับผมนี่ครับ ความสวยสดงดงามของ หลวงพ่อลีวัดอโศกครับนี่ครับ ด้านหลังครับนี่ครับ ความสวยสดงดงามของ เหรียญหลวงพ่อลีไม่ไม่ใช่ เนื้อผงของหลวงพ่อลีครับผม นี่ครับความสวยสดงดงาม ดูด้านหน้าครับผมนี่ครับด้านหน้า ด้านข้างครับผมดูครับผม ความสวยสดงดงามนี่รูปใบโพธิ์ครับผม ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงามของ รูปใบโพธิ์ของหลวงพ่อลีวัดอโศกครับผม นี่ครับ ความสวยสด งดงาม หลวงพ่อลีก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ ด้านหน้าครับผมนี่ครับ ครับ ขอขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผม